SKF Co-op สหกรณ์อิสลามษะกอฟะฮ จำกัด มุ่งพัฒนาให้มีระบบธุรกรรมการเงินออนไลน์ เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ให้ทันสมัย ซึ่งจะทำให้ท่านสามารถทำธุรกรรมการเงินบนสมาร์ทโฟนได้ง่ายยิ่งขึ้น ท่านสามารถดาวน์โหลด SKF Co-op ได้ทั้งระบบ iOS และ Android โดยพิมพ์ SKF Co-op ในช่องค้นหา เลือก SKF Co-op กดติดตั้ง เมื่อการติดตั้งเสร็จสิ้น กด เปิด อ่านข้อกำหนดและเงื่อนไขของแอปพลิเคชัน ติ๊กยอมรับข้อกำหนด กดยืนยัน กดลงทะเบียนเพื่อเริ่มต้นการใช้งาน โดยสิ่งที่ต้องเตรียมในการลงทะเบียนมีดังนี้ เลขบัตรประชาชน เบอร์โทรศัพท์ เลขบัญชีธนาคารกรุงศรี และรหัสสมาชิก สำหรับท่านที่ไม่มีบัญชีธนาคารกรุงศรี สามารถกดลิงก์เพื่อดูการเปิดบัญชีออนไลน์ ที่คำอธิบายใต้วิดีโอนี้ได้เลย เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อย กดยืนยัน ตรวจสอบข้อมูลอีกครั้ง และกดยืนยัน เพื่อรับรหัส โอ ที พี ยืนยันตัวตน กำหนดรหัสผ่าน หก หลัก เพื่อใช้เข้าระบบในครั้งต่อไป ยืนยันรหัสผ่าน หก หลักอีกครั้ง จากนั้นกดเริ่มต้นเพื่อเริ่มการใช้งาน อ่านและทำความเข้าใจประกาศจากธนาคาร แล้วกดไปต่อ เสร็จสิ้นการสมัคร และเข้าสู่ระบบโดยอัตโนมัติ ในแอปพลิเคชัน SKF Co-op จะแสดงชื่อ ยอดเงินปัจจุบัน และหุ้นของท่าน อีกทั้งท่านสามารถโอนชำระหุ้น และชำระสินเชื่อได้ทุกที่ SKF Co-op ธุรกรรมการเงินออนไลน์บนสมาร์ทโฟน ง่าย แค่ปลายนิ้ว